เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปที่ เขื่อนดอยงูกันนะครับผมเป็นสถานที่แรกนะครับที่ผมจะไปตั้งแต่คลิปพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายแล้วอ่ะ เป็นสถานที่ จี พี เอส พาผมไปลงนะ วันนี้เรามาเจอป้ายแล้วนี่เขื่อนดอยงูสามร้อยเมตรไม่ใช่หมอกใดอ่ะ
ร้อยเมตร
เอาไปคลิปสุดท้ายเลยกันแล้วกันเนาะของทริปนี้เนาะเอาไปลุยเอาหน่อย <laughs> บอกบอกมันดิ ลงตั้งแต่คลิปแรกเลยนะ <laughs> เออ
บอกบอกมา
โอ้โห ทางที่เปิ้ลขึ้นมาเนี่ยอย่างดีแต่ทางที่เราลงแต่เจ้าประมาณนี้เลย
นั่นละ
ยิ่งกว่านี้ด้วยซ้ำมาเนาะ นะครับปาพ่อแม่พี่น้อง ไปผจญภัยด้วยกัน ตามป้ายแล้วครับเบาละ จี พี เอส ลาบ <laughs> ปิดทริปวันนี้ที่เขื่อนดอยงูแล้วกันเนาะ ครับผม ปิดทริปกันที่เขื่อนดอยงู อยู่นี่ยังเห็น พระธาตุ ม่อนพระเจ้าหลายนั่นแหละเนาะ
โอ้
โอ้โหตรงหน้านี่เองตรงหน้านี่เอง
เจ้า
ธัมโมบะสังโฆ
นู่น
ครับนี่พ่อแม่พี่น้อง
เจ้าม่อนหลายที่เขาไปยืนแต่กี้อ่ะ
นั่นแหละครับ เขื่อนดอยงู เป็นสถานที่ที่ผมจะมาเป็นสถานที่แรกนะครับ แต่ปรากฏว่า โอ้หลงทางหลงทาง เพราะว่า จี พี เอส คือเฮาลัดเส้นทางในดอยมานะครับน่าจะดอยหมอนนั่นละมั้งที่มันปลาเฮาลัดอ่ะเนาะ
นั่นละ นั่นเหรอ <laughs>
เอาปะเดี๋ยวปาพ่อแม่พี่น้องขี่รถชมเนาะ ก่อนกลับบ้านนะครับ
พักผ่อนก่อน
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ชื่นใจ วันนี้วันที่สาม
วันนี้วันที่สามกุมภาพันธ์แล้วเนาะ
เจ้า พาพ่อแม่พี่น้องให้ชื่นใจก่อน
ครับผมทริปทริปเชียงรายเนาะ
บ๊ายบาย
เอานะครับนี่
โอ้
โอ้งามเนี่ย
พระเจ้า
กว้างขวางเลย โอ้ยงามงามงามพ่อแม่พี่น้อง
สุดยอด Amazing
หนทางบนดียังเลย
<laughs> แต่กี้เขามาตั้งนั้น <laughs> ลงเขามา
เออ งามครับนี่ เอา นอนนี้เนาะ
เจ้า
เออ
สวย
เขื่อนดอยงูอะครับ ดอยงูยังไงอะมันเหมือนงูหรือเปล่า
มาเหมือน
ตรงนี้เหมือนฮะ
มาเหมือน
ก็เหมือนเลยเนาะ
เออ
เออนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง
ก็แปลกอยู่ดอยงูอย่างใด
เออ
จื่อมันเหมือนใดแต่
ชื่อมันบ่ได้มั้งนะครับ บรรยากาศดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสู้ลูกหูลูกตาเลยนะหันก็ เนาะ
สุดเลย
นะครับนี่ โอ้ยตะกี้เขาคงหลงมาจากตรงหน้านี่แหละเส้นทางอ่ะ <laughs> บ่ได้ถ่ายภาพไปเลยครับตะกี้โอ้โหลมบดีขนาดเลย เครียดขนาดเลย
นี่เป็น
เออหลงทางอ่ะใครจะไปมีอารมณ์เก็บภาพแล้วเนาะอย่างกับหูปลาโคทั้งนั้นเลย นี่แหละครับเขื่อนดอยงูบ่มีโดรนเนาะเสียดายบ่มีโดรนถ้ามีโดรนนี่บินให้ดูได้เลยงามเลยแม่พี่น้อง ครับนี่เขื่อนดอยงู แลมเลยไหมล่ะ แลมบอแลมบอ เออ เอาเราคงจะปิดที่เพียงแค่นี้แล้วเนาะแม่พี่น้องเนาะ เอาละครับสำหรับทริปวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอเดินทางกลับบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับผมไปกันคลิปหน้าครับ